สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ มาพบกันรอบนี้ก็เป็นรอบสรุปหวย ไทยโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ รอบของงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม หกห้า ค่ะ มาดูกันเลยค่ะ อันแรกนะคะ เป็นเลขของปฏิทินของบ้านแอดเองนะคะ ให้ไปที่ หกศูนย์แปด นะคะ หกศูนย์แปด นะคะ เลขปฏิทิน หก หกศูนย์แปด ต่อไปเลยนะคะ แคปไว้ดูนะคะ เปิดไม่ได้ ต่อไปเป็น ต่อไปเป็นเลขดับค่ะ ดับล่างนะคะ เฉพาะดับล่างนะคะ ดับที่สามค่ะ เลขดับของสูตรแอดเองนะคะ ให้ไปที่ดับสามค่ะ งวดที่ สิบหก สิงหาคม หกห้า ดับล่าง ดับสามนะคะ อันนี้เป็นโค้งสุดท้ายค่ะ สรุปหวย ของช่องปุ๋ยพารวย Channel แคปไว้ดูนะคะ ต่อไปเลย ต่อไปเป็นดับบนนะคะ ดับบนแอดให้ไปที่แปดค่ะ งวดวันที่ สิบหก สิงหาคมนะคะ หกห้า อันนี้เป็นดับบนล่างนะคะ ดับบนล่างให้ไปที่เจ็ดค่ะ งวดวันที่ สิบหก สิงหาคมนะคะ ทันเนาะ ต่อไปเลย ต่อไปให้ไปที่ชุดรวมเลขดับนะคะ ชุดรวมเลขดับของงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมนะคะ ดับบนล่างให้ไปที่เจ็ดนะคะ ดับบนให้ไปที่แปด ดับล่างให้ไปที่สามค่ะ อันนี้เป็น ต่อไปเป็นเลขวิ่งนะคะ เลขวิ่งของงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม หกห้า นะคะ มีสูตรเดียวนะคะของแอดเลขวิ่ง ให้ไปที่ ศูนย์ กับ หนึ่ง ค่ะ บนล่างเลยค่ะ ต่อไปเลยเนาะ ต่อไปก็เป็น ต่อไปเป็นเลขชุดจับคู่ค่ะ เข้ามาแล้วสองงวดนะคะ งวดนี้มารอลุ้นผลกันนะคะ ให้ไปที่ ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง นะคะ ชุดจับคู่สองตัว รอผลนะคะของงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมค่ะ จะไปต่อไหม เข้ามาแล้วสองงวดนะคะ แคปไว้ดูเด้อ อันนี้เป็นเลขธูปนะคะ เลขธูปให้หกห้าเก้านะคะ เลขธูปจุดวันพระนะคะ ออกหวยลาวไปแล้วห้าเก้านะคะ นี่ออกหวยลาวไปแล้วค่ะ ตรงๆเลยห้าเก้า เสียดายไม่ถูกสามตัวนะคะ ไม่รู้จะมาหวยไทยหรือเปล่าค่ะ แอดจุดแค่รอบเดียวนะคะ ต่อไปเลย อันนี้เป็นเลขฝันของพ่อนะคะ ย่ามาบอก แปดหนึ่งห้าค่ะ อันนี้เป็นชุดสรุปหวยนะคะของแอด ไปก็เป็นเลขผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ให้นามเป็นผู้ใหญ่ใจดีค่ะ อันนี้เป็นเลขตามนะคะ หนึ่งแปดสาม เป็นเลขตาม ตัวใหม่ให้มาที่ หนึ่งสามเก้า ค่ะ ข้างล่างให้ ศูนย์ห้า กับ ศูนย์หก นะคะ แคปไว้ดูเป็นแนวทางเนาะ เผื่อใครไม่เห็นคลิปที่ลงไปก่อนหน้านี้นะคะ ใครจะย้อนหลังดูก็ได้นะคะ มีหมด ชุดนี้เป็นชุดสรุปให้นะคะ ของงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมค่ะ ใครจะย้อนดูก็ได้นะคะ ย้อนดูคลิปเนาะ อันนี้เป็นววิเคราะห์จาก ต่อไปเป็นหวยวิเคราะห์จากหวยลาวค่ะ อันนี้ก็น่าสนใจอยู่ค่ะแนวทางของหวยลาวนะคะ มันจะออกตามหวยลาวหรือเปล่า เพราะว่า งวดก่อนที่ออกเก้าสี่หวยลาวก็ออกตามหวยไทยนะคะ หวยไทยจะออกตามหวยลาวหรือเปล่า เว้นแค่งวดเดียวนะคะ งวดนี้ไม่ออกนะคะ แต่ว่าเก้ามาค่ะ งวดนี้น่าจับตาค่ะ สองหรือเปล่า เด่นไปที่สองหรือเปล่า หวยคล้ายๆกันเลยนะคะ คล้ายกันมากค่ะ เนี่ย แอดว่าหวยคล้ายกันค่ะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้รู้ผลค่ะ มารอดูกัน หมดหรือยัง หมดแล้วนะคะ หมดแล้ว สุดท้ายเลยก็ เป็นเลขที่แอดซื้อค่ะ มันซื้อแล้วก็ไปซื้อในเว็บด้วยนะคะ สามดับบนไม่ได้ดับล่างนะคะ เห็นไหมเนาะ นี่นะคะ ซื้อข้างนอกแค่สามใบนะคะ นอกนั้นซื้อในเว็บแล้ว นี่ของแอดเองค่ะ แอดก็มีแต่เบิ้ลค่ะ ชอบค่ะ เลขชอบส่วนตัวนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาด คลิปต่อๆไปค่ะ เผื่อมีหวยเด็ดนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอให้ เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ถูกหวยพรุ่งนี้กันทุกคนนะคะ ซื้อตัวไหนเน้นๆหนักๆก็ขอให้ถูกค่ะ สวัสดีค่ะ